ได้ทีครับสีพิเศษนะครับดีมีเกียร์ภาคสองครับ ใส่เกียร์สามครับ ได้สอง <laughs> มันกัดเหยื่อเหินเลย นะครับนี่ครับ ได้ทีครับ ดีมีเกียร์ภาคสองครับ มีเกียร์มีเกียร์ เกียร์สามเกียร์สามครับ ไอทีสีพิเศษครับ เกียร์สามครับ เจ็ดกรัมครับตัวนี้ กอกอก็ดูดเลยครับ โดนแล้วครับนี่ ไรทีครับ นี่มีเกียร์ภาคสองครับ นี่สปีดโบ๊ทไปเลย เต็มคำตัวนี้เต็มคำ โห กัดแบบมิดคอเลย เข้าคอครับตัวนี้ ได้ทีครับ สีพิเศษนะครับ นี่ ลงคอเลยครับ สีพิเศษครับได้ทีครับ ลงคอกระเดือกเลย ไอ้สวยครับเจ็ดแปดขีดครับ มาแล้วนะครับ อันนี้โดนได้ทีดีมีเกียร์นะครับสีพิเศษครับ ผมใส่เกียร์สามครับ คอคอมันก็กระชากขามือครับ ลงคอครับตัวนี้ สวยงามครับ ได้ทีดีมีเกียร์ภาคสองครับสีพิเศษนะครับ ใส่เกียร์สามครับตัวนี้สิบเอ็ดกรัมครับ โอ้ยหมดแล้วครับ ได้ทีครับ โอ้ หรือจิบตั้งนานครับ โดนแล้วครับสีพิเศษครับ มีเกียร์ภาคสองครับ สวยครับตัวนี้ดันโลครับ ไอทีดีเกียร์ภาคสอง เดี๋ยวใส่เกียร์สามนะครับสีพิเศษครับ งามตัวนี้ ไอทีนะครับ สีพิเศษนะครับตัวนี้สิบสามกรัมนะครับผมใส่เกียร์สามเบ็ดเดียวนะครับ โดนแล้ว ดีมีเกียร์นะครับ อุ้ย นี่เบ็ดเดียวนะครับกระดี่มีเกียร์ภาค ภาคสองครับสีพิเศษนะครับ เบ็ดเดียวครับ
Oh my god.
เอาปลาเลยครับตัวนี้ ไซส์ ห้าหกขีดครับ มาแล้ว มาแล้ว ปลาครับนะปลาครับนะปลาช่อนปลาช่อน นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ กัดบูเบกนะครับดำหางส้มแล้วครับ โอ้โหเหนื่อยมาก เคาะริมตลิ่งนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับ ก็โอเคแล้วครับวันนี้ครึ่งวันครับ จัดไปหกแต้มนะครับ สิบแถวโคราชนะครับสองร้อยปีครับ หกแต้มบิ๊กบิ๊ก สวยครับปลายันโลนะครับ อ้วนมากครึ่งวันพอแล้ว เอาอะไรมากมาย ครับ